เอ่อวันนี้จะพามาเที่ยวที่มองช้างคาเฟ่นะครับ ก็อยู่ที่พัทยา กิน อ๋อ โทษครับ ก็อยู่ที่พัทยา ก็มีสัตว์หลากหลายชนิด ที่อยู่ที่นี่นะครับ งูชะนีช้าง แล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกัน นะฮะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ถุงละร้อยใช่ไหม
ค่ะ
มีช้างกี่ตัว
สิบสี่ตัว
เอาอีกห้าถุง
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็เจอช้าง
ได้ครับ นี่คือกล้วยที่เราสั่ง อย่า ไหนงู
นั่นไง
ไหนอะ ไหนวะ
อยู่ที่คอ
อ๋ออยู่ที่คอเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารช้างกันครับ ซื้อกล้วยมาเติมเลย ต้องช่วยช้างไทยหน่อย เพราะว่าตอนนี้ช้างไทยไปทุกที่ ช้างไทยผอมทุกตัว ให้เลย
น้อง น้อง
น้องรอแล้ว ว้าว ตัวใหญ่มาก กิน อ๋อ โทษครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปกับช้างครับ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ เสียวอะเสียวเหมือนกันนะ
ก่อนหน้า หน ตุ๋ม อ่ะ
ตัวไหนเอาตัวข้างล่างมาดิ
ตัวนู้นมั้ง
ดูตัวนี้ดูลุงเอาตัวนี้ดิ
ตัวนั้นตัวนู้นก็รอ
ตัวนี้เหรอ อ่ะ กิน
นู่นนู่นตัวข้างหลังด้วย
ตัวข้างหลังอ่ะ ถอยถอย
แบ่งเพื่อนมั่งลูก
อ่ะ เข้าปากเลยอ่ะ
อืม
ปากมันโคตรลื่นเลย พอแล้วตัวเนี้ย <laughs>
ยิ้มสวย
ที่นี่ช้างตัวใหญ่มาก เดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางไปที่เอ่อข้างในคาเฟ่ต่อนะครับ
มีป้อนนมด้วยน้องชะนี
มีชะนีด้วย
เล่นปะ จริงเหรอ
ต้องมีวงเล็บว่า ถ้าเขายอม
ถ้าน้องยอม
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
นี่คืออยู่กับชะนีนะฮะ
ให้พี่เขาอุ้มหนูกลัว
ส่วนใหญ่เขาให้ผู้หญิงอุ้ม ผู้ชายจะช้ามาก
เหรอ
อ่าจับไว้เฉย
ผมอยู่เฉยๆเหรอ
เฉย ที่อยู่เนี่ยเอามืออย่างงี้ไหมอยู่เฉย
โอเค ผมทำมืออย่างเงี้ยนะนี่
อ่ะ
เบื่อ
อ่าขึ้นหัว
เฮ้ยตกใจ
อันนี้ไม่ได้อุ้มนะครับ อันนี้ขึ้นหัว
อันนี้ขี่
ขี่เลยครับ
ขี่หัวผมแล้ว
ซิมบ้ามานี่ ซิมบ้าหันหน้ามา
เคมมา
ซิมบ้า
เคมมาบอกเกอร์
ทางนี้
ซิมบ้าเหรอ
ซิมบ้าทางนี้
ชื่อไฮโซจัง
หันมาหันมานี่ อ่าหันแล้วครับ
หมวกกู ขอบคุณนะ ขี้
อันนี้ดีไหมอ่ะ
ก็ภายในหมู่บ้านช้างนะครับ ก่อนที่จะไปคาเฟ่มันก็จะผ่าน แพะ มีสัตว์เยอะอยู่นะ อันนี้ควายเผือก ก็ ฝั่งนี้จะเป็น นกกระจอกเทศ เป็นตัวเล็กอยู่นะครับ นี่ โอเค ตอนนี้ ได้มานั่งสักแป๊บนึงนะครับ คนเยอะมาก คนเยอะมากแต่ว่ามุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับ คิดว่าผู้หญิงน่าจะเหมาะกับ สถานที่ถ่ายรูปตรงคาเฟ่เพราะว่าสวยมาก โอเคครับผม ผมก็อยู่ที่นี่ประมาณ เอ่อ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว คนเยอะมากนะผม ผมแนะนำให้มาวันธรรมดานะครับผม วันธรรมดาเยอะขนาดนี้ครับ เสาร์อาทิตย์จะเยอะขนาดไหน สถานที่ก็กว้างครับผม แต่ว่าร้อนนะ อบอ้าว คนเยอะแต่ว่า เอ่อ จุดที่ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีช้างเยอะ กว่าจะมาถึงคาเฟ่เนี่ย ก็จะมีช้าง มีชะนี มีแพะ มีควาย แล้วก็จะมีพวกสัตว์เล็กๆครับผม อีกอยู่จำนวนหนึ่ง ก็เป็นสถานที่ใหม่นะครับที่น่าสนใจ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันอยู่แค่พัทยาเอง จากกรุงเทพแค่ร้อยโลครับผม ตอนนี้ครับผม ผมกำลังจะกลับละ เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง คนแบบว่าน้อยละ น่าจะถ่ายรูปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ผมมาตอนประมาณถึงประมาณบ่ายโมง มันเยอะมาก ถ้ามา ถ้าไหนสนใจมาเนี่ย สักสี่โมงครึ่งกำลังสวย งงหัว
พี่จับอย่างนี้เขาเขาก็เป็นปกติอยู่แล้ว
ตื่นเต้นครับ มันโง่มากอีกแล้ว
เฮ้ยเขาดูเฉย
เขาพะวงนะเนี่ย เขาค่อนข้างพะวง
เธอเธอติดนี่ไง ทำนะอย่าอย่ากลัวดิ โอเคได้ละคิดว่าได้
ปฏิกิริยาไม่ค่อยดี จริงจริงจริงเขาอาจจะไม่คุ้น
ของจริง
ตัวนี้จริง
เป็นอย่างนี้แล้ว
นะครับ
ต้องหนูก็ใช้ใช่ไหม ใช่ไหมพี่เอาไหมลองไหม
โอเคตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าแล้วครับผมกำลังจะกลับละ ก็สนุกนะอยู่กับมันสัก สามชั่วโมงกว่านะ มาถึงนี่บ่ายโมงอยู่
ถ้าใครมาเสาร์อาทิตย์ต้องครึ่งวัน
อยู่ที่ประมาณ สามชั่วโมงกว่า แต่ว่าที่เนี่ยผม เพิ่งทราบว่าปิดห้าโมงนะครับผมในโซนสวนสัตว์คาเฟ่จะปิดหนึ่งทุ่ม ก็ถ้าเกิดว่าอยากมาดูสัตว์หลายๆชนิดเนี่ยก็ต้องมาเร็วหน่อยนะครับ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ดูสัตว์ให้อาหารสัตว์ก็อย่าลืมตรงนี้ อันนี้ก็คือ ร่วมกันบริจาคค่าอาหารสัตว์นะครับเพราะว่าสัตว์ที่เนี่ย ก็ มีหลากหลายชนิด มันอาจจะต้องการอาหารที่หลากหลายนะครับมีควายมีช้างมีชะนี มีเก้งมีงู
มีเก้งด้วยเหรอ
เนี่ยตรงนู้นอ่ะมีเก้งด้วย
ไหนเห็นแต่กวาง
กวางหรือเก้งไม่รู้
ไอตัวที่เธออยากถ่ายรูปด้วยเล่นด้วย
คือกวางเหรอไม่ใช่กวางต้องไอ้นี่เยอะ
กวางกวางดาว
เอาจริงเหรอ
งง
<laughs> เอ่อมีช้างหลายตัวนะครับแล้วช้างมันกินค่อนข้างเยอะ ควายก็กินเยอะ
บริจาคช่วยค่าอาหาร
ก็อย่าลืมบริจาคช่วยค่าอาหารสัตว์ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย บ๊ายบาย